สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แนวทางสามรัฐและดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนะครับ ผม ทำธุระขับรถทั้งวันนะครับ ไม่ได้ให้แนวทางเลยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับ ทั้งชุดแยก ชุดรวมนะครับ เมื่อวานตัวเจาะไม่เข้านะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อ่า เป็นสายวิ่งสายรูด น่าจะได้บ้างนะครับ อ่า แนวทางฮานอยนะครับ อ่า ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผมจะปรับสองตัวนะครับ เป็นแปดหางนะครับ อ่า รอบฮานอยพิเศษนะครับผม เลขเด่นนะครับ หนึ่ง และหกนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ หนึ่ง และหกนะครับ ตัวเจาะนะครับผม หนึ่ง เจ็ด นะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด นะครับ และ หนึ่ง สอง นะครับผม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด และ หนึ่ง สอง นะครับ หก เก้า นะครับผม หก เจ็ด นะครับ หก แปด นะครับ และ หก สี่ นะครับผม หก เก้า หก เจ็ด หก แปด และ หก สี่ นะครับ เลขสามตัวนะครับ อ่า เจาะมาให้สามหางนะครับผม หก หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หก สี่ นะครับ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ด และ หนึ่ง หก สี่ นะครับผม เลขเด่น อ่า ฮานอยพิเศษนะครับ ฟันหนึ่งไว้ให้นะครับผม เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับ ฟันหนึ่งไว้ให้นะครับ ฮานอยปกตินะครับผม เลขเด่น ศูนย์ และ เก้า นะครับ ฮานอยปกตินะครับ เลขเด่น ศูนย์ และ เก้า นะครับผม ตัวเจาะนะครับ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สอง และศูนย์สามนะครับผม เก้าสี่นะครับ เก้าเจ็ดนะครับผม เก้าห้านะครับ เก้าสามนะครับผม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าห้า และเก้าสามนะครับ เลขสามตัวนะครับผม เก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ศูนย์เก้าห้านะครับผม เก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าเจ็ด และ ศูนย์เก้าห้านะครับ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับ ผมฟันศูนย์ไว้ให้นะครับ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับ ฟันศูนย์ไว้ให้นะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นนะครับผม เจ็ดเลขเก้านะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับผมเลขเด่นเจ็ดเลขเก้านะครับ ตัวเจาะนะครับผม เก้าสามนะครับ เก้าศูนย์นะครับผม เก้าสี่นะครับ เก้าห้านะครับ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสี่ และเก้าห้านะครับ เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหกนะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก และเจ็ดสามนะครับ เลขสามตัวนะครับผม เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เก้าเจ็ดสามนะครับ เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าเจ็ดสาม และเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขเด่นฮานอย วี ไอ พี นะครับ ผมฟันเก้ามาให้นะครับ เลขเด่นฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฟันเก้ามาให้นะครับ ฮานอยชุดรวมนะครับผม อ่า เน้นฮานอยปกติและ วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับ หากถ้าท่านใดนะครับ รูดทั้งสองตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ได้เกือบทุกวันนะครับ สำหรับฮานอยชุดรวมนะครับ เลขเด่นนะครับอ่าฮานอยชุดรวมวันนี้นะครับหนึ่งและหกนะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับหนึ่งและหกนะครับผม ตัวเจาะนะครับ หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสี่นะครับผม หนึ่งหกนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับผม หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวเจาะหกนะครับผม หกศูนย์นะครับ หกสี่นะครับผม หกห้านะครับ หกเก้านะครับผม หกศูนย์ หกสี่หกห้าและหกเก้านะครับผม เลขสามตัวนะครับสี่หางนะครับผมนะ หกหนึ่งสาม หกหนึ่งสี่ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกเก้านะครับผม หกหนึ่งสามหกหนึ่งสี่ หนึ่งหกศูนย์และ หนึ่งหกเก้านะครับผม เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับฟันหนึ่งไว้ให้นะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับฟันหนึ่งไว้ให้นะครับผม ตอนนี้นะครับอ่า ผมนะครับก็มี เปิดกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็เหมาะสำหรับ คนทำงาน มีเวลาน้อยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็ให้ทักอ่า แอดไลน์ ทักแชทมานะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับผมนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ ทักแชทมานะครับผมก็จะบอกอ่าเงื่อนไขและรายละเอียดในการเข้ากลุ่มนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ